ค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่จังหวัดแพร่กันนะคะ ซึ่งจังหวัดแพร่ค่ะได้จัดกิจกรรมปั่นไปพายสลายพุงนะคะ มุ่งเน้นการออกกำลังกาย แล้วก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดยาวด้วยค่ะ ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ ทั้งเด็กผู้ใหญ่พร้อมกันปั่นจักรยานไปตามเส้นทางจากวัดจอมสวรรค์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่นะคะ ไปจนถึงบึงยมหลงหรือว่าหนองบัวลอย บ้านท่าบัวลอยตำบลแม่ยมอำเภอแพร่ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีนักเต้นทั้งแบบประยุกต์และแบบพื้นเมือง รอรับคณะปั่นจักรยาน จากนั้นค่ะนายโชคดีอมรวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดกิจกรรม ปั่นไปพายสลายพุง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการออกกำลังกาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวค่ะ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
รู้จักใช้เวลาว่างนะคะ ให้เกิดเป็นประโยชน์ที่สุดด้วยค่ะ
บรรยากาศเขาก็ดีดีเลยนะครับ น่าไปออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็มีการพายเรือในบึงยมหลงนะครับ ที่บึงยมหลงนั้นเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ในอดีตก็คือแม่น้ำยมครับ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำยม จนกลายเป็นหนองน้ำที่เต็มไปด้วยผักตบชวา หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าบัวลอยนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติที่มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ แล้วก็มีเขตพื้นที่รับน้ำครอบคลุมตำบลแม่ยม ตำบลแม่ลาย และก็ตำบลทุ่งโฮ้งนะครับ ที่อำเภอเมืองแพร่นะฮะ ประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์จากหนองน้ำแห่งนี้ทำการเกษตรกรรมอุปโภคบริโภค ซึ่งจังหวัดแพร่ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาหนองบัวลอย แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าบึงยมหลงนะครับ ก็ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ โดยส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวทางน้ำภายใต้การพายเรือคายักท่องแดนมหัศจรรย์บึงยมหลง หรือว่าพายเรือชนิดต่างๆ เพื่อเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับ